สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวพามา เก็บยอดมะระขี้นกค่ะ ของแท้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีสารเคมีด้วย สรรพคุณก็มีมากมายเลยนะ ทำให้เจริญอาหาร ลดน้ำตาล ลดการอักเสบ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้ฝนกำลังตกนะคะ เก็บยอดมะระกัน บางคนก็นิยมทานกับส้มตำ บางคนก็ไปใส่แกงอ่อมค่ะ ไม่เห็น ยอดงามๆทั้งนั้นเลยค่ะ ถึงจะยอดเล็กๆแบบนี้แต่ว่า ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ปลอดสารพิษค่ะ ถ้าถามว่าทานกับอะไรอร่อยนะ ทานกับน้ำพริกก็อร่อย ส้มตำก็อร่อย ใส่แกงอ่อมก็อร่อยนะคะ นี่ ชืบดูสิ โอ้เยอะเลย เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีลูกนะคะมะระขี้นกของแท้เลยแหละ ตอนนี้เก็บยอดไปก่อน ไปใส่แกงอ่อมนะ คนที่ชอบทานรสขมนะคะ รสขมก็จะช่วยให้เจริญอาหารค่ะ ดีต่อสุขภาพ นู่นค่ะ เต็มเลย ยอดมะระ ตรงนี้ก็มี ขอหน่อยนะ ขอยอดหน่อยนะ น้องกำลังขึ้นปีนขึ้นเลยค่ะ ขอก่อน โน้นอีกค่ะ นี่ก็ใช่ ตรงนี้เต็มเลยค่ะ เก็บไปเก็บมาก็ได้เยอะแล้วนะคะ ทานกับป่นปลาทูก็อร่อยนะ มีประโยชน์ด้วยค่ะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง แต่ช่วงนี้ฝนตกดีนะคะ ยอดก็เลยงามเป็นพิเศษ ขอยอดก่อนนะ ลูกเอาไว้กินที่หลังแล้วกัน ดูสิ ใครชอบกินยอดมะระขี้นกเหมือนกันบ้างเอ่ย เนี่ย อันนี้ก็งามๆทั้งนั้นเลย โอ้ ดูสิคะยอด ขอยอดก่อน ผักปลอดสารพิษก็หาเก็บนะคะ เก็บตามต้นไม้นะ เก็บตามพงหญ้าตามต้นไม้ ปลอดสารพิษแน่นอน วันนี้เก็บเป็นยอดมะระก่อน เมื่อก่อนก็ทานไม่เป็นนะคะ รู้สึกว่าขมมากค่ะ แต่พอตอนนี้อายุมากขึ้นหรือเปล่า พอทานไปแล้วติดใจเลย ขม ขมอำลำอร่อยค่ะ เดี๋ยวนะ ยอดเยอะเลย เก็บไปแค่พอทานเนาะ อันนี้วันนี้เก็บไปแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปหาแจ่ว ไปหาแจ่ว ไปหาป่นกินนะคะ จริงเดี๋ยวนี้มีออนไลน์นะ สั่งเป็นเหมือนป่นแห้งมาค่ะ มากินน้ำพริกปลาย่างแห้งก็อร่อยนะ นี่ได้ยอดมะระแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ ว่าตรงอื่นมีหรือเปล่า ตรงนี้ก็เยอะอยู่นะ โอ้โอ้ เดี๋ยวนะ จะไปอยู่แล้ว เห็นตรงนี้ค่ะ งามมากเลย ยอดงามๆทั้งนั้นเลย ได้แล้วจ้า มื้อนี้ ได้เมนูของขมเราแล้ว